คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับกับสูตรเด่นบนสูตรที่1ครับเด่นบน1โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 มิถุนายน 63 สถิติจะเข้าต่อเนื่องนะเป็น 35 งวดครับ35 งวดนะครับเรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันเลยละกันนะครับกดติดตามเสร็จแล้วดูนะว่าคำนวณยังไง1 สิงหาคมครับ1 สิงหาคม 63คำนวณเด่นบนออกมาได้8079ครับ8079ครับเลข8เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ16 สิงหาคม 63คำนวณเด่นบนออกมาได้9180ครับ9180เลข9เข้ามาหลักร้อยหลัก10รางวัลที่1ครับ1 กันยายน 63คำนวณเด่นบนออกมาได้0291ครับ0291นะเลข0เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับต่อมาครับ16 กันยายน 63คำนวณเด่นบนออกมาได้8079 8079ครับเลข8เข้ามาหลักร้อยเลข9เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ1 ตุลาคม 63คำนวณเด่นบนออกมาได้0291ครับ0291นะเลข0เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข1เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับต่อมา16 ตุลาคม 63คำนวณเด่นบนออกมาได้1302ครับ1302เลข0เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ1 พฤศจิกายน 63คำนวณเด่นบนออกมาได้6857ครับ6857เลข6เข้ามาหลักร้อยหลัก10รางวัลที่1ครับ16 พฤศจิกายน 63คำนวณเด่นบนออกมาได้0291ครับ0291เลข9เข้ามาหลักร้อยหลัก10ครับรางวัลที่1ครับ1 ธันวาคม 63คำนวณเด่นบนออกมาได้1302ครับ1302นะครับเรามาดูนะ1302ครับเลข3เข้ามาเลข3เลข0เข้ามาครบ3ตัวบนรางวัลที่1เลยครับ16 ธันวาคม 63คำนวณเด่นบนออกมาได้5746ครับ5746นะเรามาดูครับ5746นะเรามาดูเลย 5746 ครับ เลข 6 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 9180 ครับ 9180 นะ 9180 17 มกราคมครับ ออก 395 นะครับ เลข 9 เข้ามาหลัก 10 นะครับ รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมา 17 มกราคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 6857 ครับ 6857 นะครับ เรามาดู 6857 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 2413 ครับ 2413 นะครับ เรามาดู 2413 2413 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 9180 ครับ 9180 9180 เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มีนาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 3524 3524 ครับ เรามาดู 3524 นะครับ เลข 2 เข้ามา 2 ตัวบนครับ เลข 4 เข้ามาครบเลยครับ 3 ตัวบนครับ 16 มีนาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 6857 ครับ 6857 นะ เรามาดูครับ 6857 6857 ครับ เลข 7 ครับ เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 เมษายน 63 คำนวณเด่น 1 เมษายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 7968 ครับ 7968 นะ เรามาดูครับ 7968 เลข 7 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วย แล้วก็เลข 8 เข้ามาหลัก 10 ครับ เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 ครับ 16 มีนาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 5746 ครับ 5746 นะครับ เรามาดูนะ 5746 ครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 2 พฤษภาคม 64 ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 5746 ครับ 5746 นะครับ เรามาดูนะครับ 5746 5746 นะครับ 5746 เลข 5 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 9180 ครับ 9180 เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มิถุนายน 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 028 0291 ครับ 0291 0291 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 5746 ครับ 5746 นะ 5746 นะครับ เรามาดู 5746 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 8079 ครับ 8079 8079 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 2413 ครับ 2413 2413 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 8079 ครับ 8079 นะครับ เรามาดูนะครับ 8079 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 0 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 3524 ครับ 3524 3524 นะครับ เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 7968 ครับ 7968 ครับ เรามาดูนะ 7968 ครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 กันยายน 16 กันยายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 6857 ครับ 6857 6857 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 0291 ครับ 0291 0291 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 2413 ครับ 2413 2413 ครับ เลข 3 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 5746 ครับ 5746 5746 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยละกัน 0 คูณ 5 ก็คือ 5 ก็คือ 0 คูณ 5 ได้ 0 บวก ก็คือ 0 บวกด้วย 3 5 15 บวกด้วย 5 บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกด้วย 5 ครับ บวกด้วย 8 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 30 30 บวก 5 เป็น 35 ใส่ 5 ครับ 5 บวก 2 คงที่เป็น 7 7 บวก 7 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 2 คงที่เป็น 6 ได้ 5746 ครับ 5746 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 ครับ เรามาดูนะ 5746 เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมา 16 มิถุนายน 64 ครับ 032 761 2 ตัวละ 57 ครับ เรามาดูนะ 5 0 คูณ 5 ได้ 0 บวกด้วย 2 3 2 คูณ 3 เป็น 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 บวกด้วย 7 ครับ บวกด้วย 8 ครับ บวกด้วย 1 คูณ 2 ก็คือบวกด้วย 2 นะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 23 ได้เท่ากันไหมครับ เว้นจังหวะให้คุณคำนวณได้เท่ากันไหมครับ ของผมได้ 23 23ครับ23บวก5คงที่ครับ ขอเตรียมสีแบบขอใช้สีแบบนะครับ23บวก5คงที่ครับเป็น28ครับ ใส่8นะครับผมใส่8นะครับ8 8บวก2คงที่ครับ8เป็น9เป็น10ใส่0ครับ0บวก7คงที่ครับได้7ครับใส่7 7บวก2คงที่ครับ7 8เป็น9ได้วิ่งบนแล้วครับ16พฤศจิกายน64ครับคำนวณในส่วนของเด่นบนนะครับ ได้8079ครับ8079นะ8079เรามาดูนะครับ1ธันวาคมครับออก0772582ตัวเราออก82นะครับ เลข8ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ เรามาดูนะครับ1ธันวาคม64 0คูณ5ก็คือ0 0บวกด้วย7 3 21บวกด้วย1บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6บวกด้วย2บวกด้วย0บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกกันได้เท่าไหร่ครับเอาผลรวมก่อนนะเฉพาะผลรวมก่อน ได้เท่าไหร่ครับผมได้17 17อ่ะเรามาดู17บวก5ครับ17บวก5เป็น22ใส่2ใส่2รอละ2บวก2คงที่เป็น4 4บวก7เป็น11ใส่1 1บวก2คงที่เป็น3ได้ เด่นบน2 4 1 3ตืดตืด capture ครับ เด่นบนสุดที่1ครับสถิติ35งวดติดครับ กรุณานำไปเทียบเลขด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ